Artist Talk คุยกันหน่อย
โอ้โห ตอนนี้นะคะ คนแน่นเต็มสตูไปหมดเลยค่ะ โอ้ย สุดยอด คนแน่นมากเลยนะคะ อย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นรายการนะคะ วันนี้เรามีหนึ่งวงดนตรีที่ตอนนี้เพลงใหม่ของเขาเนี่ยมาแรงมากๆเลยนะคะ ตอนนี้เขานั่งอยู่กับเราแล้วนะคะ ขอต้อนรับวงโปเตโต้ค่ะ
โปเตโต้ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีครับ แล้วก็สวัสดีสมาชิกใหม่โปเตโต้ด้วยนะฮะ
นี่ มีพี่โจเหมือนเพชรด้วยนะคะสวัสดีค่ะพี่โจ
พี่โจ วันนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกฮะที่เราจะได้สัมภาษณ์นะครับศิลปินพร้อมกับคนที่แต่งเพลงเพลงนี้ด้วย เพราะว่าจริงๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่ากระแสเพลงนี้เนี่ย
อืม
สุดยอดมาก ตอนนี้ผมถามคำเดียว ยอดวิวใน YouTube เท่าไหร่แล้วฮะเที่ยวที่เช็คล่าสุด 12 ล้าน
มีคนให้ 15 ล้านด้วย มี
ครับผม
อ๋อนี่
ใครให้อีกไหมคะ
ประมูลกันเหรอครับ
เดี๋ยวไม่ใช่สินค้าน้อง
ประมาณ12,700,000
โอเค
ครับผม
ประมาณนี้
ซึ่งต้องบอกว่ามันไวมากนะพี่ๆ
ไวมาก
ต้องถามก่อนว่าพี่ๆรู้สึกยังไงกับกระแสที่คนแบบให้กับเพลงนี้แล้วก็ MV ตัวนี้บ้างครับ
<laughs> ซึ่งแน่นอนครับดีใจมากแล้วก็รู้สึกว่ามีกำลังใจเยอะมากแต่คือที่ดีใจไปมากกว่านั้นคือก็อยากจะบอกทุกคนว่าคือคนที่อยู่เบื้องหลังก็จะมีกำลังใจด้วยเพราะ
ครับ อืม ครับ
ผลงานนี้มันไม่ได้เกิดแค่เฉพาะ MV อย่างเดียวคือจริงๆมันเกิดการคิดโปรเจกต์ภาพรวมครับ
ครับ
มองว่า ความรักหนึ่งเรื่องเนี่ยเราจะแปลเปลี่ยนเป็นพลังงานให้กำลังใจคนได้มากมายขนาดไหน
อืม
มันก็เลยเกิดเป็นไวรัลขึ้นมาทำเป็น teaser ก่อนอันนี้
ครับ ครับ
ก็คือต้องขอบคุณทางค่ายด้วย
ครับผม
ทาง Genius Records ครับคือช่วยกันคิดให้มันเป็นโปรเจกต์ที่มันกลมแล้วเวลาปล่อยออกไปแล้วมันดูเป็นอะไรที่เป็นเรื่องของทุกคน
อืม
ซึ่งผมว่า จริงๆแล้วพวกผม รับความดีความชอบคนเดียวไม่ได้ครับคือก็
ครับ
happy แหละแต่คือคนเบื้องหลังเนี่ยคนเขียนเพลง
อืม
หรือก็ทีมโปรโมทเนี่ยคือทุกคน
ครับ อืม
ดีใจแล้วก็มีกำลังใจ
คือต้องบอกก่อนว่าก่อนที่เพลงนี้จะปล่อยออกไปเนี่ย ผมบังเอิญได้ไปฟังเพลงนี้อยู่พี่โจก็เปิดให้ฟังอะนะฮะไป
เฮ้ยพี่ทำไมทำอย่างเงี้ยพี่
เอ้ย
ตัวอย่าง
ไป
ตัวฟังแค่ฮุก
ฮุกเดียวฮุกเดียวฮุกเดียวนิดนึงคือพี่โจบอกว่าผมก็ถามว่าพี่โจเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีศิลปินอะไรออกเพลงบ้างพี่โจบอกเดี๋ยวมีโปเตโต้นะมีเพลงใหม่ผมก็บอกพี่ผมกราบแล้วผมขอฟังสักนิดนึงได้ไหมอะไรเงี้ยแล้วเขาก็ตื่นเต้นกับเพลงนี้มากนะฮะ
อ๋อ โอ้โห ครับใช่ใช่ใช่คือ
เอาผมถามพี่โจด้วยในฐานะที่เราแต่งเพลงเนี่ยเรา เห็น feedback ขนาดนี้เรารู้สึกไงบ้างกับเพลงนี้
ก็ดีใจแทนวงด้วยครับ เพราะว่าเราทำงานเราทำร่วมกัน เราก็ฟันฝ่ามาทุกอย่างทุกแนวคิดทุกวิถีที่เราวางแผนเอาไว้
ครับ ครับ
มันไม่ใช่แค่แบบ เดือน2เดือนนะเราวางแผนกันเป็นปีเราอยู่ด้วยกันตลอดทำงานด้วยกันตลอด
อืม อืม ครับ
ไปอัดที่ไหนเราก็ไปอยู่ด้วยการคุยกันจนรู้สึกว่าสนิทกันมากโทรหากันทุกวัน
ครับ ครับ
จนรู้สึกว่าเราเป็น
คู่จิ้นละ
เหมือนเป็นไม่ใช่
เอาไม่
คือ
เดี๋ยว
ถึงขนาดนั้น
ผมมองว่าคือเวลาเราอยากทำงานใครสักคนเราต้องเหมือนให้เขาเป็นเนื้อเดียวกับเราครับ
ครับอืม
บางอย่างเนี่ยผมอาจจะถ่ายทอดออกมาเป็นภาษาเขียนได้ไม่ค่อยดีแต่ผมมีสิ่งที่ผมคิดแล้วก็วงมีสิ่งที่คิดอยู่เยอะมาก
อืม อืมครับ
เพราะฉะนั้นบางทีต้องการคนที่มาช่วยแปลสารนะครับ
ครับ
ให้ออกมาแล้วให้คนฟังเข้าใจ
อืม
มากขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ
ซึ่งพี่โจเนี่ยคือเขาทำงานเหมือนเขาค่อนข้างถวาย
อืมถวายชีวิตถวายชีวิต
ชีวิต คือเราเหมือนเราก็ประทับใจอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่า มันก็หายากแล้วครับคนที่เหมือนแบบ
อืม
เพราะส่วนใหญ่นักเขียนเพลงก็เข้าใจครับว่าทุกคนมี character ของตัวเองแต่คือพี่โจคือเขาพยายามจะ
อืม
ดึงในส่วนของวงครับ
คือหมายความว่าจะพยายามดึงทุกคนออกมา
ความเป็นปัจจุบัน ออกมาแล้วมาผสมกับสิ่งที่เราอยากให้มันเป็น
ครับ
ออกมาเป็นรูปธรรม
อืม ครับผมคือทุกคนจะได้แบบโอเคที่สุดสำหรับเพลงเพลงหนึ่งที่ออกมาได้แต่ไม่ใช่แค่เพลงเดียวใช่ไหมที่พี่โจดูแลพี่ๆโปเตโต้
ครับ
เพลงก่อนหน้านี้ก็ใช่พี่โจ
ก็คือตั้งแต่ฮูฮูลงมา
จริงๆเริ่มเจอพี่โจตั้งแต่
แล้วก็ทำร่วมกัน
โฆษณาผลิตภัณฑ์หนึ่งโฆษณาเครื่องดื่มอันหนึ่ง
ครับ อืมครับ
ครับแล้วก็หลังจากนั้นก็เลยงั้นพี่งั้นมาช่วยผมทำงานมาคือมาแบบมาจอยกันดีกว่าเพราะว่า
เออสักนิดนึงอืม ครับ
ก็คลิกกันนะครับ
ครับผม
คือใช้คำนี้ดีกว่าคือคลิกกันมีทัศนคติในการมองวงการเพลงเหมือนกันมีทัศนคติในการใช้ชีวิตคล้ายๆกัน
อืม ครับผมซึ่งมันก็เป็นข่าวดีมากๆเพราะสุดท้ายแล้วออกมาเนี่ย happy มากๆและทุกคน happy ทุกคน happy ไหมฮะ ร้องเพลง
happy
ทิ้งไว้กลางทางได้หรือยัง
ขอหนึ่งฮกขอหนึ่งฮกหนึ่งสองสาม
หนึ่งฮุกได้ไหม
ทำ
เดี๋ยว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 
น่ารักมากครับ
พี่ฮะ tempo มันช้าขนาดนี้เหรอฮะ
ไอ้นี่นะครับเมื่อกี้ครับมันแกว่งอย่างนี้เลยครับตัวเดียวเลยครับ
แล้วมือกลองอะ conductor
โอ้โห
จริงๆแล้วต้องควรร้องไงฮะ
เอา
พี่การเร็ว
ขอโทษพี่ผมพอดีตีกลองกันเลยไป
คุณ
คุณ
นี่แหละครับ
คุณอยู่บนรถตู้คุณร้องเพลงทุกวัน
เอ้ ย
เราอะดูเลยซีรีส์เกาหลีดู
เอาขอ
เกิร์ล
ทิ้งไว้กลางทางเสียงพี่อ๊อฟพงษ์พัฒน์
อันนี้ไม่รู้นะ
ทุกวันเอาขอสักหน่อยดิ
ร้องเลยร้องเลยร้องเลย
ถ้าพี่ร้องนะผมพาไปเจอ
โอ้โห
Girl Generation แบบ Exclusive เลยอ่ะผมสาสัญญาอ้าวจับแล้วร้องนะ
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ
จะได้สมมุติว่าเป็นพี่ออฟก่อน
อ๋อ
อ๋อ
ทำถูกแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวออฟหรือพระพยอมวะ
มันมีอะไรมาบังหน้าด้วย
แทน ปะโถเอ้ยโอเคโอเคยังไงก็ตามเมื่อกี้เราพูดถึงเกี่ยวกับ
โอ้ย
feedback เรียบร้อย คนแต่งเรารู้แล้ว
ใช่
แต่เราอยากรู้อีกว่าจริง ๆ ในเพลงเพลงนี้เราได้ร่วมงานกับใครบ้าง
ก็ร่วมงานกับใครบ้างอะครับ
ครับ ที่เด่นๆเลยอ่ะ produce
Produce ก็เป็น Potato Produce เองครับ
อืม
ครับ
คือ เรา Produce เองมากี่ปีแล้วพี่ประมาณ
ก็จริงๆ เริ่ม produce งาน Potato คือผมเมื่อก่อนทำหน้าที่
พี่ห่างคือโปรดิวเซอร์เก่า
ครับผม
เป็น produce แต่จริงๆอ่ะน้อง Potato เนี่ยตั้งแต่ยุคที่ ผมว่าน่าจะต้องประมาณช่วงอัลบั้ม เซนเนี่ย
อืม
น้องจะเข้ามาทำงานกันชัดเจนมากขึ้น
อัลบั้มสี่ อัลบั้ม
ครับผม
อยู่แล้วครับ
ที่สี่
แต่เพียงแต่ว่าด้วยวงเข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานแต่ไม่ได้ถูกนำเสนอเป็นโปรดิวเซอร์แต่จริงๆแล้วช่วยกันผลิตงานด้วยกันมาตลอดอยู่แล้ว
ครับ ครับผม คือแบบว่าเราเป็นวงดนตรีที่ดูแล process ตั้งแต่ด้านหลังจนไปถึงด้านหน้า
อืม
แต่ว่าที่ถูกนำเสนอในแง่มุมของการทำงาน
อืม
produce เองจริงๆเนี่ยมันเริ่มตั้งแต่ฮูฮูตั้งแต่ชุดที่เป็นฮูฮูแล้วก็กี่พรุ่งนี้ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับที่ได้นำเสนอในแง่มุมของ
อืม ครับผม
produce เอง
ค่ะ
อืม
จนถึงปัจจุบัน
ถามพี่โจต่อบ้างดีกว่าว่าเพลงนี้เนี่ยพี่โจเกิดเรื่องราวอะไรทำไมถึงเกิดเป็นเพลงนี้ขึ้นมาได้
คือเพลงนี้จริง
แรงบันดาลใจจากอะไร
ๆ แล้วรับโจทย์จากพี่ปั๊บเพราะว่าเราคุยตั้งแต่วันแรกคือ อยากได้เพลงที่ ให้กำลังใจ
อืม
คนแล้วก็
เพลงรัก
อยู่ใน moment ที่อกหักด้วย
อืม
อืม
แล้วเราก็จะได้อยู่เป็นเพื่อนเขา
ค่ะ
อืม
ใช่
ซึ่งอันเนี้ยเป็นโจทย์ตั้งแต่แรก ไม่ว่าเพลงไหนของโปเตโต้ก็จะให้กำลังใจตลอด
คือคุยกับพี่โจเยอะครับว่า
อืม
เราร้องเพลงรักมาหลายแบบมากเลย
ครับ
รักแบบวิงวอน
อืม
เสียใจประชดประชัน
อืม
ขอร้องอยากได้หรือแบบ
ครับ
แต่เรายังไม่เคยมีรักที่แบบ เสียสละแล้วเข้าใจ
อืม
รักแบบผู้ใหญ่
รักเป็นผู้ใหญ่
ตาม
รัก
ใช่
วัยนะครับก็คือ
แบบเด็ก
ตาม
อืม
เหมือนแบบ
ไว้
เราคิดว่าคุยกับพี่โจว่าพี่ด้วยวงเนี่ย10 11 12ปีแล้วเนี่ยเขาอะ มีความรู้สึกนึกคิดที่น่าจะเป็นวัยรุ่นแล้วเข้าใจมากขึ้นแล้วอะไรเงี้ย
อืม
อือฮึ
ครับ
ก็เลยมุมมองความรักมันก็อาจจะต้อง ลึกซึ้งขึ้น
โตขึ้น
อืม
นี่ก็เนี่ย
ด้วย
อืม
อืม
ก็คือได้คำที่ติดปากปั๊บตลอดก็คือคำว่าเข้าใจ และเข้าใจจริง ๆ เข้าใจแบบ เฮ้ยไม่เป็นไร คือจะเป็นอย่างนี้ตลอดไม่ว่าจะเกิดปัญหาอะไรขึ้น
อืม
ก็คือจะไม่เป็นไรตลอดก็คือเข้าใจพยายามเข้าใจผมว่า
อืม
พอแต่งออกมามันก็คือสิ่งที่เขาถ่ายทอดแล้วมันตรงกับที่ผมคิดพอดี
ครับ อืม
อืม
เพราะว่ามันก็เริ่มต้นมาจากวง เริ่มต้นมาจากการคุยกันตลอดเวลา คุยกันทุกวันคุยกันไปหากันที่บ้านไป
ทุกวันจริงครับ
ครับ
ไม่มีเหตุผลก็ไป มันเหมือนกับไปหาเพื่อนไปหาญาติไปหาพี่น้อง
อืม
ซึ่งมันอินเข้าไปเองในสายเลือด
ครับ อืม
ซึ่งแบบว่างานทุกชิ้นของโปเตโต้นี่คือผมแบบ
ตั้งใจ
ลุ้นตลอดแล้วก็ตั้งใจแล้วก็แบบ
อืม
เขาเรียกว่า
ลุ้นแทนลุ้นแทนผมรู้ว่าตอนที่พี่ <laughs> เอาโทรศัพท์มาแบบว่าเฮ้ยที่จะออกแล้วจะออกแล้ว
จริงๆพี่ปั๊บจะบอกเลยว่าพี่โจอ่ะมารายการทีไรจะพูดตลอดว่าฝากเพลงใหม่โปเตโต้ด้วยนะฝากเพลงใหม่โปเตโต้ตั้งแต่ยังไม่ออกตั้งแต่
ประมาณเนี้ย อืม เออ
teaser ยังไม่มาเลยอ่ะพูดทุกครั้งที่เจอ
ใช่ แล้วเราก็ต้องพูดเสมอว่าพี่โจครับแล้วเด็กๆที่เป็นวงอินดี้ที่พี่ต้องรับผิดชอบที่ต้องตัดสินเขาพี่ไปถึงไหนแล้วพี่โจก็บอกว่าโปเตโต้ก่อนละกัน
โปเตโต้ก่อน
ทิ้งไว้กลางทาง
ทำไมต้องชื่อว่าทิ้งไว้กลางทางคะพี่โจใครเป็นคนคิดชื่อเพลง
จริงๆแล้วคนเรามันมีปลายทางมันคือความสำเร็จคือการได้อยู่ด้วยกันแต่ทิ้งไว้กลางทางคือมันไม่จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันแต่เราเห็นเขาไปถึงปลายทางแล้วมีความสุข
อืม เราก็โอเค
นั่นคือความสุขที่แท้จริง
อืม
อืม
แล้วเราเข้าใจด้วยว่า
ครับ
เราไม่สามารถอยู่กับคนคนหนึ่งแล้วทำให้เขามีความทุกข์ได้
ครับ อืม
แต่เจ็บไหม
แต่ถ้าเห็น ถามว่าเจ็บไหมเจ็บ
เจ็บ
อืม
แต่ว่าเข้าใจ
จะเข้าใจ
แค่นั้นเอง
ใช่เพราะมันน้อยมากนะฮะสำหรับเพลงที่แบบว่ารู้ว่าอกหักอยู่แล้วล่ะรู้ว่าเราเป็นโดนอาจจะเป็นคนโดนกระทำหรืออะไรก็ตามแต่จริงๆแล้วเราเข้าใจซึ่งเป็นความรักที่แบบว่าเหมือนกับเสียสละเหมือนกับให้อันนี้คือสิ่ง
ใช่
อืม
ที่แบบอยากจะบอกในเพลงเพลงนี้นะฮะ
ใช่ครับ
โอเคอ่ะหลังจากเรื่องของเพลงคราวนี้มาเรื่องของ
อืม
MV บ้าง Music Video ซึ่งเราจะเห็นว่าตอนแรกที่มี teaser ออกมาเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของคนที่มาเล่าประสบการณ์ส่วนตัวอ่อกมาใช่ไหมฮะแต่
ใช
MV เนี่ยก็จะเป็นเรื่องราวที่แบบพี่ปั๊บก็เล่นเองใน MV
มันก็ไม่เชิงเป็นเรื่องเท่าไหร่นะครับคือเป็นเรื่องของ
ครับ
feel มากกว่าไม่เดินซิงค์เหมือนเนี่ยเหมือนอย่างที่
อืม ครับ
น้องส้ม cover ก็คือเป็นอารมณ์แบบนั้นแหละคือเรารู้สึกว่า
ครับ
คนฟังหรือคนที่ดูควรเติมจินตนาการของตัวเองลงไปมากกว่าคือไม่อยากให้มิวสิกวิดีโอเป็นตัว
อืม
scope หรือกำหนดทิศทางว่า มิวสิกวิดีโอเพลงนี้พูดถึงเรื่องอะไร
อ
เพลงนี้พูด
อืม
ืม
ถึงเรื่องอะไรคือก็ฟังเพลงไป
ครับ ครับ
แล้วก็จินตนาการไปเองเพราะว่าผมว่ามุมมองความรักมันถูกตีออกได้หลายรูปแบบ
ครับ ครับ
ถ้าอยากดราม่าก็ไปชม teaser
อ
อืม
แต่ถ้าเกิดอยากแบบเพลินๆหรือฟังเพลงแล้วเอาตัวเองใส่ลงไปก็
ืม
ครับ
ไปฟังเพลงอะไรเงี้ยก็จะแยกกัน
คือตอนนี้ต้องบอกก่อนว่าทาง การคมนาคมขนส่งเนี่ยนะฮะเขาแจ้งมาบอกว่าตอนนี้เนี่ยทางม้าลายทั่วกรุงเทพเนี่ยเดือดร้อนมาก
จริงเหรอ
ทำถ
ไม่ขนาดนั้นมั้งู ไม่ขนาดนั้น
กแล้วชนโป้งตายเข้า
ไม่ขนาดนั้น
ยังไม่ถึงขนาดนั้นนะครับแต่อย่างน้อยก็คือมันก็เป็นจุดจำนะฮะใน
ครับครับ ครับ
MV ที่เราจะได้ดูว่าใครชอบอะไรแบบนั้นใน feeling แบบนั้นก็โอเค
อ๋อลืมตกไปเรื่องนึง MV ที่สมัยก่อนที่ดูที่พวกผมชอบก็คือขาดไม่ได้ก็ต้องมีนางเอก MV น่ารักคนหนึ่ง
น้องเต้ยน้องเต้ย
นี่กำลังจะถามเลยว่าใครเป็นคนเคาะนางเอก
ใช่ก็ต้องมี
ใบเตยใบเตย
MV
โอ้เต้ยเต้ยมาเลย โอ้
ไม่เรากำลัง
ใครเป็นคนเลือกใครเป็นคนเคาะ
ก็ ช่วยๆกันครับช่วยๆกันก็คือด้วยบุคลิกภาพของน้องใบเตยเนี่ยผมว่าเขาดูเป็นคนค่อนข้างซีเรียสกับความรักแล้วก็จริงจังพอสมควรอะไร
เขาดูเป็นคนชอบทิ้ง
เอ้ยมัน
อ๋อ
อันนั้นมันเรื่องอันนั้นมันไม่ใช่
ที่มีใน Facebook อะนะ
อันนี้ไม่รู้นะ
เขาเล่น MV มา 4
ใช่หลายอัน
ใช่ครับ
เพลงแล้วก็
มีเพลงของพี่ป้างใช่ไหม
ใช่
ใช
นะฮะก่อนหน้านั้น
่มีของ Big Ass
Big Ass
มีใครอีกจำไม่ได้ละSDF
แต่จริงๆไม่เกี่ยวกับ
อืม ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับไม่เกี่ยว
การคัดสรรนะ
อืม
คือเราก็เลือกจากบุคลิกภาพมากกว่าครับว่าผมว่ากับเพลงเนี้ยเออพอดีเพราะว่าผมก็ตัวเตี้ยด้วยก็ต้องหานางเอกตัวเล็กๆ
ครับ
เอ
<laughs> เดี๋ยว้จะไม่ดี
ย
ไม่ถึงขนาดนั้น
ผม ว่าล้อเล่นล้อเล่นครับล้อเล่น
แหมนะครับแต่ยังไงก็ตาม
อ๋อด้วย
อ๋อด้วย
พี่แฟนยังบอกอ๋อ อย่างนี้นี่เอง ไม่ใช่ครับ
อันนี้ต้องเคลียร์กันเองนะ <laughs> อันนี้ต้องเคลียร์กันเองแต่วันนี้นะฮะก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เสียดายมากที่พี่ๆมาแค่ได้มาคุยไม่ได้มาแบบโชว์เพลงจริงๆนะฮะโอกาสหน้าเนี่ยอยากให้แบบได้มาโชว์จริงๆอยากฟังจริงๆสดๆไหม ดาวน์โหลดก่อนดาวน์โหลดก่อน เราอีกแล้วเอาผมให้โอกาสอีกทีหนึ่ง พี่ conduct ใหม่ให้แบบให้มันตรงเป๊ะๆ1 2 3
เดี๋ยวพี่ กลายเป็น โอ้โห
โอเค
ขอบคุณครับ
เยี่ยม
ขอบคุณครับ
พอไม่มีคนนักเนี่ยมันร้องดีเลย
เออ ไม่มี conduct กันตรงเป๊ะเลยมาโถเอ้ย
เออ
อย่าเลย
อ่ะโอ
เป๋เพราะมึง
การ
เค
นี่แหละ
ครับการครับทางออกอยู่ตรงนู้นครับการ
ครับ
เอ้
ครับ
ย จู่ๆก็ไล่กันละอ่ะโอเคค่ะสุดท้ายแล้วอยากให้พี่ๆฝากผลงานกันเลยค่ะแล้วก็รวมถึงช่องทางการติดต่อด้วยค่ะ
ครับ
ครับก็เพลงนี้ จะอกหักหรือไม่อกหักนะครับก็ฟังได้ถ้าใครอกหักก็ อาจจะเจ็บหน่อยแต่ว่าถ้าใครไม่อกหักก็สามารถเรียนรู้ได้ว่าอย่าพาตัวเองไปถึงจุดนั้นนะครับก็ดูแลสิ่งที่ตัวเอง มีอยู่ให้ดี
อืม
ลองดูครับทิ้งไว้กลางทางฝากด้วยครับ
ครับ
ครับผมต่อไปก็ ดาวน์โหลดได้เลย
ฝากติดตามพวกผมด้วยครับง่ายมากครับ Facebook Twitter Instagram เป็น Potato Band ครับ
อือหือ
ก็ติดตามง่ายๆครับ
ครับผมฮะรหัสดาวน์โหลดดอกจัน
ดอกจัน123ครับ0008 ครับ
อันนี้เมื่อกี้กดสวิตช์ใช่ไหม
ไอ้นี่ปัดมาเลยครับคือรู้เลยครับว่าต้องเป็นโอมแน่นอนครับ
สะกิดตลอด ปัดตลอด
ครับผม
เออ
ครับผม
ดอกจัน1230008ครับ
ครับผม
ครับ
ได้พี่โจมีอะไรจะฝากไหมฮะ
ก็ ฝากดาวน์โหลดครับ
ครับ
อ้าว
แล้วก็ฝากติดตามงานต่อๆไปของ Potato ด้วย แล้วก็อยากเห็น ภาพแบบนี้อีก แล้วก็เยอะขึ้นอีก
ครับ
รับรองว่างานดีๆ ที่เราคิดเราทำเราวางแผน
ครับ
ยังมีอีกเจ๋งๆอีกเพียบครับ
อืม
ครับผมนะฮะวันนี้ก็ยอดเยี่ยมมากยังก็ตามฝากด้วยเลยฮะทิ้งไว้กลางทางจะถูกทิ้งหรือไม่ยังไงก็ตามอย่าไปทิ้งเขาก็แล้วกันนะฮะโอเควันนี้ขอบคุณโปเตโต้นะครับแล้วก็พี่โจด้วยฮะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ